บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกโยม ไม่มีไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทา นั้นชีวิตการทำงานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมาย เรามองให้เป็นธรรมดาของโลก มองให้เป็นธรรมดา สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดี นะสร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไร เจริญอานาปานสติ ละอกุศล อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้า วิธีละอกุศลคือทำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะพระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง นี่แหละกองกุศลที่แท้จริง อย่างในวันนี้ที่เรา รักษาศีลห้ากันอันนี้ก็พุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนไว้ เราลองดูว่ามันดีไหม การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามันดีทั้งนั้นน่ะ ดีคือการไม่เบียดเบียนกัน ใช่ไหม